สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า Worldwide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น
เออมาก
มากเลยอ่ะมีเรื่องจะบอกไง
มาก
เรื่องมากๆ
<laughs> มีมีอัปเดตทุกวัน
เออ
ก็ไม่ก็จะหา อะไรนะ กลัวลูกศิษย์ไม่แข็งแรง
ใช่ อันนี้คือหัวใจสำคัญของท่านอาจารย์ในเวลานี้เป็นห่วงลูกศิษย์มาก
เออไม่ห่วงโอ้โห
จะไปก็ยังไม่ไป
เออ นั่นแหละ
จะอยู่ก็
เออ
เป็นห่วงเหลือเกิน
เออ
ต้องอยู่อีกต่ออีกสักพันปี อ้าว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อใหม่กัน เป็น generation ใหม่กัน
อ่าใช่ถ้าเปลี่ยนชื่อใหม่นี่ก็จะเป็นเจนที่สามแล้ว
นะ อ่า เป็น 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 เป็นทวดละ
<laughs> อ่ะ
เหมือน เหมือนไอ้ Celestial เนี่ยนะ
เนี่ยนะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวได้ทั้งกินและอาบ
ขัน <laughs> จะ
มัน
ขันขมาทำไม
เออ คือ คือเดี๋ยวจะมีเราจะให้ให้ฟังว่าท่านอาจารย์อ่ะ
เออ พูดพูดไว้
พูดถึงเรื่องเขาเรียกชื่อน้ำมนต์อะไรอ่ะป่าเล่าอ่า
น้ำมนต์อโหสิกรรม น้ำมนต์อโหสิกรรม
ค่ะ
คือ คือท่านอาจารย์เขาก็ได้วิชามาใหม่ แล้วก็อยากจะให้ลูกศิษย์แข็งแรงขึ้นนั่นแหละ แล้วทีนี้มันก็จะต้องดูโอกาสว่าเรามีโอกาสเจอกันเมื่อไหร่ มีโอกาสฝึกวิชาเมื่อไหร่ใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
ท่านอาจารย์เขาก็จะพยายามแทรก แทรกให้ไป ซึ่งอย่างงานที่เราประกาศไปอย่างตรุษจีนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะ ที่เราจะมีฝึกวิชาคือวันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละ
อ่า แล้วยี่สิบสอง
เฮ้ย
อืม
ยี่สิบเอ็ดก็คืนพรุ่งนี้แล้วสิ
เออ เหมือนไว เหมือน เหมือนนานนั่นแหละ
อ๋อ
นะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ยี่สิบสองเราก็มีฮวงจุ้ยสัญจรใช่ไหม อาจารย์ก็เห็นเรามีสองวันอยู่บ้านภูเขาไง อาจารย์ก็ถามขึ้นมาว่า อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำน้ำมนต์ให้เพิ่มอีกชนิดนึง
ค่ะ อ่าฮะ
นะ ซึ่งคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราฝึกน้ำมนต์อิสาสายะกันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ทั้งกินทั้งอาบ อันนี้เป็นครั้งแรกในปีนี้นะ ก็คือวิชาที่เราจะฝึกทั้งปีเนี้ย
อ่า
ก็ฝึกเริ่มต้นเลย
อ่ะเดี๋ยวหลายคน เดี๋ยวหลายคนจะยังต่อเรื่องไม่ติด
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อปีที่แล้วเรามีการฝึกวิชา
เออ
ทั้งกินแล้วก็อาบในข้างขึ้น
เออ
แล้วก็ทั้งกินทั้งอาบในข้างแรม
ในข้างแรม
ทีนี้มันก็คือจบไปแล้ว
จบไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อสิ้นปี แล้วก็เว้นช่วงรอดูฤกษ์อีกครั้งหนึ่งว่ากำลังจะเริ่ม
ใช่ อ่า เริ่มเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ก็เริ่มวันตรุษจีนเลย
พรุ่งนี้เลย ก็คือขึ้นปีใหม่
เออนั่นแหละ ปีใหม่เลย
แต่ก็เป็น เป็นยาตัวใหม่
ตัวใหม่ใช่ซึ่งปีหน้าทั้งปีเนี่ย
อืม
เราจะฝึกกันตัวเดียวเลยนะ
อ่า
คือยาคูอิสาสายะนะครับ ก็คือหมายถึงว่าสมปรารถนาทุกประการนั่นแหละแล้วแต่เราอธิษฐานกัน
อือฮึ
แต่ว่าท่านอาจารย์บอกไว้ว่าถ้าจะให้มันแข็งแรงหรือแข็งแกร่งเนี่ย อย่างน้อยเดือนหนึ่งควรจะมีสักสี่ครั้ง
ค่ะ อ่า
หรือว่าจะเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมเอาตามสะดวก
เพราะว่าวิชานี้เองจริงๆแล้วโดยส่วนตัวของท่านอาจารย์น่ะ
ต้องฝึกทุกวัน
ท่านฝึก
ทุกวัน
มาแบบสามปีอ่ะ
ถูก
อ่า
แล้วก็มันจะเป็นรอบของมัน
ค่ะ
นะ ทุกวันเนี่ยประมาณหกสิบสามวัน แล้วก็จะหยุดไปอาทิตย์หนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็เริ่มรอบใหม่
อืม
ก็อาจารย์ก็จะฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
งั้นการที่ให้ฝึกหนึ่งรอบเนี่ย ก็ เราเท่ากับเราฝึกปีหนึ่งแล้วอะ ถ้าเราเราฝึกสี่สี่ครั้งต่อเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าปีหนึ่งก็มีแค่สี่สิบแปดครั้ง
เออ
ยังไม่ถึงหกสิบสามครั้งเลยนึกออกไหมเออแต่ถ้าอยากจะให้มันมันแข็งแกร่งขึ้นอ่ะเราก็ต้องต้องฝึกแบบนี้
ต้องมา ทุกครั้งขึ้นและข้างแรม คือคือ
อืม
เรายังกำหนดเหมือนเดิมนะคะทุกคนคือในคืนข้างขึ้นเนี่ยเราก็จะมีการฝึกวิชา
อ่า อ่าห้าค่ำแปดสิบ
ห้าค่ำแปดสิบสิบสี่สิบห้าอ่ะ
สิบสี่สิบห้าอ่าสี่วัน
ค่ะพอพอเข้าพระจันทร์เข้าข้างแรมปุ๊บก็จะเป็นหก
อ่า เก้าสิบสองสิบห้า
ซึ่งบางเดือนไม่มีสิบห้าอ่า
ไม่มีสิบห้าอ่านั่นแหละก็จะฝึกรอบแบบเนี้ยไปเรื่อยๆใครสะดวกวันไหน
ค่ะ
ใครจะไปได้วันไหนก็ก็จองเอาซึ่งหลายคนเขาก็ใช้โอกาสตอนที่เราจัดงานน่ะเขาก็ไปจองห้องพักกันไว้หมดแล้วตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้จองอยากจะฝึกก็ไปเตรียมแล้วกัน
เออ ค่ะ กลางปฏิทินเลยง่ายๆที่มันเขียนข้างครึ่งข้างแรมเนี่ยบอกตามนี้
อืม แล้วก็ไปเลือกเอา
เออหรือติดต่อสอบถามไปที่น้องเขาได้เขาบอกเขามีตาราง
นะ ได้ตอนนี้เขามีตารางใช่เขามีตารางให้ดูแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
นะถ้ามีโอกาสไปบ้านภูเขาก็ไปจองที่นู่นเลยง่ายดี
อ่าอ่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือในการฝึกนะโดยปกติเราก็จะฝึกเนี่ยอิสาสยะไป
ค่ะ อ่า
ทีนี้ในครั้งแรกที่เราจะฝึกกันคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
เนี่ย พรุ่งนี้เลย
อ่าอาจารย์ก็เพิ่มมาให้แล้วนะเพิ่มยามหาจินดามณีมาให้เม็ดหนึ่งละ
มี special
เออมี special เพิ่มยามหาจินดามณีให้เม็ดหนึ่งละ
อ่าฮะ ค่ะ
อ่ะเราก็คิดว่าหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วแล้วก็หลัง
ค่ะ จ้า
ตีหนึ่งเราก็ไปไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะกัน
อือฮึ
อันนี้คือจบ นะ
ค่ะ
เช้ารุ่งขึ้นเก้าโมงเราไปสัญจรกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะก็คือโปรแกรมหมดแล้ว
อ่า
ทีนี้เมื่อวานก็มีกิจกรรมพิเศษมาให้อีกแล้วกลัวลูกศิษย์ไม่แข็งแกร่งไง
อืม เป็น double special ขึ้นมาอีก
เออก็คือท่านอาจารย์เนี่ยได้ใช้วิชาทำน้ำมนต์ขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง น้ำมนต์นี้ก็ใช้ใช้คาถาอีกแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
ยากลำบากมากเพราะว่า ต้องใช้อำนาจพระพุทธพุทธคุณในการ เหมือนกับไปเจรจาต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรก็เลยเรียกน้ำมนต์นี้ว่าน้ำมนต์อโหสิกรรม
อันนี้เรื่องใหญ่นะทำบุญทำบุญเยอะๆไว้ได้เนี่ยก็ดีแต่เวลาที่จะไป
อืม อืม ขอขออโหสิกรรมใช่
ตัดกรรมเนี่ย โอ้ใครเขาไม่ได้ยอมง่ายๆด้วยนะ
ถูกบางครั้งมันต้องมีมันต้องมีเจ้าภาพ
เออ เออ
อย่างของป๋าเนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งมีครูบาอาจารย์เนี่ยบอกสมมติเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาจะดูดวงหรือว่าจะแก้อะไรให้ป๋าเนี่ยนะ
อ่าฮะ
บ้านธรรมดาเนี่ยมาที่สำนักเขามาที่อะไรทำไม่ได้ ต้องไปที่วัด แล้วไปนั่งหน้าพระประธาน
อืมอืม
แล้วคุยกัน เขาถึงจะให้คำแนะนำเราได้
เป็นเหมือนทูตเลยนะ
เออเหมือนกับเวลานั่งนั่งเจรจากับผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
เหมือน เออ เออ
อ่าทุกคนก็เกรงใจใช่ไหม
เออเออ
อ่าเจ้ากรรมก็มีพระอยู่ก็โอ้ยอ่ะนะยังไงก็
เออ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  ลงถึงขั้นพระพุทธองค์ขนาดนี้
เออเนี่ยเขาโอโหสิกรรมให้กันและกันอะไรเงี้ยเขาก็จะได้
เออเพราะเราเจรจากันไม่ไม่ไม่ฟังละเออ
เออเจนไม่ไม่ เออ อันเนี้ยก็คือต้องใช้ผู้ใหญ่ช่วยเนี่ยอันเนี้ยท่านอาจารย์ก็เลยใช้พุทธคุณเนี่ย
ค่ะค่ะ อือฮึ
เป็นเป็น เป็นตัวที่ช่วยให้แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าโดยพื้นฐานของทางพุทธเนี่ยมันไม่มีทางหนีกรรมได้อยู่แล้วกรรมมีอะไรมันก็ต้องชดใช้กัน
ยังไงก็ยังระบุไว้อยู่
เออเพียงแต่ว่า มันมีสองทางคือหนึ่งเราเราได้โอกาสที่เสวยบุญก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ทำบุญหนีกรรมไปเรื่อยๆ
ค่ะ เพิ่ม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 
อ่า อ่าแล้วก็ให้เขาช่วยโมทนาบุญกับเรา
ค่ะ
อ่าเพื่อเขาจะได้เอาบุญเนี้ยไปแล้วเขาก็จะได้พ้นทุกข์อ่ามันก็จะลดไปได้
อ่า ค่ะ
หรือเนี่ยการให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยเจรจาเขาเขาใช้คำว่าอดโทษลดโทษไม่ได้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 หมายถึงว่าเลิกเลยนะ
<laughs> ค่ะ
อ่าให้งดให้เบาลงหน่อยจากหนักก็เป็นเบา
อืม
จากเบาก็อ่ะหยวนหยวนกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่า อันนี้ก็เลยเรียกว่าน้ำมนต์อโหสิกรรม
ค่ะ
ก็ป๋าคิดและตามความสะดวกแล้วก็ในการจัดเนี่ยคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะอาบพร้อมกับน้ำมนต์อิสาสยะเลย
แล้วแล้ว
แล้วแล้วมีข่าวดีมาอีก
ไม่พอ
ไม่พอ เพิ่มเพิ่ม
เมื่อกี้คือ
เพิ่มเพิ่มเรื่องให้เออ
special
special ละ
double special
เออเออ
triple special
เอออันนี้พิเศษอีกแต่ว่าอันนี้พิเศษ
พิเศษหมอก
พิเศษมากก็ก็คือให้ทั้งปี
สุดอ่ะ
ก็คืออาจารย์ก็บอกแล้วว่าอย่างวิชามหาเบาเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งเจิมบ่อยยิ่งฝึกบ่อย
อือฮึ
ยิ่งดี
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยอ่ะไหนๆมันก็ไปฝึกอาบน้ำกันแล้วทั้งปีใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่ให้เสียเที่ยวแหละก็ทำน้ำมันมหาเบาไว้ให้เมื่อกี้ก็เพิ่งแจ้งมาว่าเตรียมไว้ให้ทั้งปีเลย
อืม อันนี้หนูว่าดี มหาเบาเนี่ย
เออ
คือหลายๆคนที่เจิมใช่ไหม
เออ
ก็เห็นผล
ใช่เห็นผลแล้วก็
ใครป่วยก็หาย
หาย
ใครต้องการอะไรก็ได้
ใช่แล้วก็ดีขึ้นทุกคนดีขึ้นนะที่ที่นั่นนะ
อืม ใช่ อันนี้ดีขึ้นจริง
เนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านอาจารย์เขาเป็นห่วงพวกเรานั่นแหละนะครับทำทุกอย่างก็ให้ให้พวกเราดีขึ้น
อืม
นะ ทุกช่องทาง
ค่ะ
ก็ไปฝึกกันแล้วกันอย่าให้อาจารย์เสียกำลังใจ
อืมอืมอืม จ้า
อืมเออนั่นก็คืออันนั้นคือคืนคือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
พูดอย่างนี้แหละอ่ะ
คงคงจะจองไม่ทันแล้วแหละนะเพราะว่าน่าจะเต็มแล้ว
หรือเปล่า
เออ
เย็นวันนี้กว่าจะ
ลุ้นเอาลุ้นเอาไปโทรไปหารีสอร์ทแล้วกันเราก็ไม่รู้อะนะก็
เออเออ อ่าแต่ว่าให้รู้แล้วกันนี้คนที่จองไปแล้วเรียบร้อยนี่สบายละพอฟังแล้วโอ้สบายละ
อืม สบายแล้ว เราเราไม่ได้เปิดใหญ่ไงเพราะเราเปิดไม่ได้เปิดพักเต็นท์ตรงโซนปิยกจันทร์นะเราเปิดเฉพาะตรงฟิตเนส
ค่ะ อันนี้เล็กๆจริงๆนะวิ
ใช่ตรงฟิตเนสกับออนเซ็น
อ่า ที่จะให้กางเต็นท์เพิ่มขึ้นมาไม่มากไม่น้อย
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้ไปกวนน้องๆเขาต้องมาทำงานตอนกลางคืนไง
อ่า อ่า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 
เนี่ยอย่างตอนที่เราจะไปไหว้ไฉสิงเอี้ยะเนี่ยนะในคืนนั้นเราก็ต้องเดินกันเองนะไม่มีรถบริการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นคนที่มีมีมีผู้ปกครองที่เดินไม่สะดวกเนี่ย
ค่ะ อืม
อาจจะจำเป็นจริงๆอ่ะใช้รถส่วนตัวได้นะแต่ว่าป๋าไม่แนะนำในรีสอร์ทเพราะมันกลางคืนแล้วเนี่ยให้เดินกันแต่เขาติดไฟไว้ให้ทั้งทั้งทั้งเส้นทางแล้ว
อืมอืม เพราะว่าครั้งแรกที่เราสองคนนะไปไหว้ไฉสิงเอี๊ยะตอนนั้นเราก็นัดกัน
นะ แล้วก็เดินไปกัน
เราไปทำเราไปฝึกวิชากันพอดีเราก็บอกอู้คืนวันนี้เนี่ยตรงกับวันตรุษจีนพอดีเดี๋ยวเราไปกันนะป๋าแล้วพอดีมีคนไปฝึกวิชาเราก็บอกว่าไปไหมถ้าไปก็ไปเจอกันที่หน้าไฉสิงเอี๊ยะ
ใช่ใช่ เออ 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 ใช่เราก็เดินไปกันเองอันนี้เราก็นัดกันเองนะแต่ว่าป๋าเตรียมสถานที่ไว้ให้ละ
เออ ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วก็ท่านอาจารย์เมตตาให้ให้ทองคำ เขาเรียกส้ม
จ้ะ
ไตกิ่งเออ
เออเออเออ
สั่งส้มมาให้ละประมาณสัก เกือบพันลูกมั้งหกเจ็ดร้อยลูก
เพื่อที่สำหรับคนที่เข้า
เอาไปไหว้ด้วยไง
อ่า
พอไหว้เสร็จปุ๊บเราแจกกลับไปกินเป็นมงคล
กลับไปกินเพื่อสุขภาพโอ้เป็นมงคลด้วย
เออ ก็มีกี่คนก็ไปแบ่งแบ่งกันเอาแล้วกันนะส่วนใครจะเอาของไหว้ตัวเองไปอย่างที่ป๋าบอกนะไม่ต้องแบบอลังการนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่ะ จ้ะ
เล็กน้อยส้ม ทองช็อกโกแลต
อ่า
อ่าเอาแบงค์ใส่ซองแดงไว้นะ
ค่ะ
เอาไปไหว้เป็นเคล็ดนะครับแล้วก็เตรียมถาดเตรียมภาชนะของตัวเองไปนะเพราะว่าเราไม่มีให้ก็ไปวางวางไว้รวมกันแต่ว่าจะมีโต๊ะไว้ให้แล้วก็มีกระถางธูปมีทำพิธีไว้นั่นแหละ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ
แล้วก็ไปกันถือว่าเดี๋ยวดูที่ว่าปีนี้ตาโตจะถูกหวยอีกไหม
เออ
เพราะปีที่แล้วก็ถูก
ทุกปี
เออนะ
ทุกปี
นั่นแหละนี่เด็กๆที่รีสอร์ทนี่รอเลยนะถ้าไม่ถ้าไม่มีไหว้ไหว้ไฉสิงเอี๊ยะนี่หงอยเลยนะ
เออ
อ่านะอันนี้
ท่านให้โชคจริงๆ
นะก็ไปขอกันอ่าอันนี้ก็คืองานหนึ่งละจบจบไป
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ทีนี้น้ำมนต์ที่ท่านอาจารย์ทำให้เนี่ยก็เผื่อแผ่ไปอีก นะงานที่เราจะมีงานทำบุญวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่าทำบุญกับหลวงปู่บุญส่งมาฟังเทศน์ฟังธรรม
หลวงปู่บุญส่ง ค่ะ
นะใส่บาตร
อืม
ถวายสังฆทานกันนะ
อืม
ก็ร่วมทำบุญสร้างวิหาร
ค่ะ
สร้างโบสถ์กับหลวงหลวงปู่บุญส่งเนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่ได้มีอะไรท่านอาจารย์มีของมงคลมอบให้ก็คือมีพระบรมสารีริกธาตุสันฐานสีดำพระราหูเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ พระราหูค่ะ
ให้แล้วก็มีสายเสกให้
อืมอืม
นะครับตอนแรกเราก็คิดว่ามีแค่นี้
special แค่นี้นี่ก็ถือว่า
อ่า
special มากแล้ว
special แล้วอ่าแต่
ยังมี special double ขึ้นมาอีก
เรารู้สึกว่ากลางคืนเราว่างงานไง
<laughs>
นะเพราะฉะนั้นคืนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยหลังเราจากฟังเทศน์ฟังธรรมรับของมงคลแล้วเนี่ยทานอาหารกันเรียบร้อย
ค่ะ อ่าฮะ
มีโรงทานมีอาหารกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
ออกโรงทานกันวันนั้นมา
อ่าเสร็จ ตอนนี้สรุปแล้วมีประมาณเกือบเกือบยี่สิบอย่าง
โอ้
นะก็ถือว่าน่ารักมากแล้วก็ช่วยกัน
ค่ะค่ะ
กลางคืนเนี่ยเราก็จะมาอาบน้ำมนต์กัน ก็เป็นน้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์อโหสิกรรม
อืม
นะท่านอาจารย์ก็บอกว่าอาบบ่อยๆทำบ่อยๆยิ่งดีเนี่ยป๋าก็เลยแซวกับตาโตว่าของเราสองคนเนี่ยสงสัยมันต้องต้องต้องอาบทุกวันนะ นะ
กินด้วย
เออกินด้วยสงสัยต้องกินด้วย <laughs> เออ
<laughs> อ่ะ
เราต้องไปเอาไปลองไว้อาบทุกวัน
แม่พูดซะ
<laughs> กรรมเยอะกรรมเยอะ
อ่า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 
นะ อ่านั่นแหละก็ ก็จะมีให้อีกวันหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะครับ
ค่ะ เออ
คนที่ไปทำบุญด้วยเนี่ยอาจารย์ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีไง
ค่ะ
ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญนะฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้บุญแล้วก็ไปขออโหสิ
ค่ะ เออ
สิ่งที่มันติดค้างสิ่งที่มันติดคาอยู่เนี่ย
อืม
มันก็จะได้หลุดพ้นออกไปแล้วก็ใช้อำนาจของพุทธคุณของกุศลที่เราทำกับ
อืม ค่ะ
พระอรหันต์หรือ
อ่า
อ่า มันจะได้ช่วยลบล้างสิ่งที่ไม่ดีไปได้
นี่ยิ้ม
ไม่
ยิ้มและลูกศิษย์บอกว่าพลาดพลาดตรุษจีนนี้เพราะบางคนเขาเขาก็ต้องไปไหว้กับครอบครัว
อ่าก็ยังมีอีก ถูกถูกถูก
ก็พอดีเขาจองไปวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ่ะคุณก็ได้ได้ไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ท่านอาจารย์พยายามทำให้แหละ
ก็ได้อ่า ค่ะ
นะ อย่างที่บอกนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่าอาจารย์เพิ่มให้อย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันจะไปกระทบกับทีมงานทั้งระบบที่รีสอร์ทเลยนะไหนจะเตรียมน้ำเตรียมอุปกรณ์ให้พวกเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วถ้ามันมีจำนวนหลายร้อยเนี่ยมันก็ต้องสร้างระบบเหมือนกับใช้ใช้
อืม ใช่ค่ะ
เหมือนทุกครั้งอะใช้เป็นเต็นท์แล้วก็เดินผ่านเอา
ใช่
จะไปตักอาบมันก็ไม่ได้ไม่ไหว
ค่ะ อ่า
นะอ่าอันนี้ก็คือกิจกรรมดีๆที่ที่เรามีนะครับ
อ่า ค่ะ
ทีนี้แถมไปอีกนิดนึงเลยนะแจ้งให้ทราบไว้เลยก็คือวันที่เจ็ดกุมภาหลังจากเราไหว้ครูเสร็จนะครับวันที่เจ็ดกุมภาช่วงเช้านะช่วงเช้า
อ่า ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ท่านอาจารย์จะไปทำบุญนะครับไปถวายรถกอล์ฟไปถวายเครื่องพัดลมชุดพัดลมปรับอากาศนะครับแล้วก็ปัจจัยให้กับหลวงตาสิริ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่วัดหลวงตาเลยนะครับที่
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับที่น้ำพองขอนแก่นนะ
ค่ะ
ถ้ำผาแดงถ้ำผานิมิตเนี่ยนะครับอ่ะท่านอาจารย์ก็จะยกขบวนไปทั้งทีมงานไปด้วย
ค่ะ อืม
เราก็จะไปทำบุญกัน
ค่ะ
ทีนี้ก็เชิญชวนลูกศิษย์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็ไปร่วมอนุโมทนาหรือไปร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์
ไปรอกันที่วัดเลยได้
ไปรอที่วัดได้เลยนะครับ
เวลาประมาณ
ก็ประมาณช่วงเช้า
ช่วงเช้าล่ะค่ะอ่าอ่าไป
อ่าประมาณเพลน่ะประมาณว่าสิบโมงแล้วกัน
อ่าฮะ
นะก็ไปได้เช้าได้ไปกราบพระไปไปไหว้พระธาตุอะไรได้เออ
ไปทำบุญ
เดี๋ยวลาเวลาแน่นอนเราใกล้ๆเราก็แจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เออ ค่ะก็เตรียมตัวให้ว่างไว้ละกันในเช้าวันนั้น
อ่ะ ใช่ทีนี้ไหนๆทีมงานไปทั้งทีมแล้วเนี่ยท่านอาจารย์ก็ไม่อยากให้มันพลาดโอกาส
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปกันตั้งแต่วันที่หก
จ้ะ
นะเราไปก่อนล่วงหน้าหกเจ็ด
หกเจ็ด
แปดกลับเนี่ยเราก็จะมีเวลาอยู่ประมาณสัก
แปด
ช่วงหนึ่งอ่ะ
อ่า
คนที่ ต้องการที่จะให้ท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่โคราชสระบุรีไปเลยเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ยันขอนแก่น
โอกาสมาแล้ว
อ่าโอกาสมาแล้วที่ตกค้างไปเนี่ยนะ
เออ
เอาขอแบบเอาอย่าไกลมากนะเพราะว่ามันมันเดินทางมานะเอาเส้นนี้เส้นแนว
เดี๋ยวลองติดต่อป๋ามาก่อนให้ป๋าพิจารณาอ่าลองติดต่อมาก่อนละกัน
อ่าติดต่อ อืม นะก็เอาเนี้ยแล้วก็ในเส้นทางเนี่ย
ค่ะ
ก็ ติดต่อมานะ add ไลน์ป๋ามาแล้วก็
อือฮึ จ้ะ
อ่าไลน์ ไอ ดี ป๋าให้อีกทีหนึ่งศูนย์
อ่า
หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า
ค่ะ
ศูนย์ หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า
อืม
ก็จะตรวจให้แต่ว่าก็รับไม่เยอะนะ
จ้าจ้า
อาจจะวันหนึ่งทำได้สองที่ก็ก็หมดเวลาแล้ว
อ่า
นี้แล้วก็ ยาวไปกว่านั้นอีกนะ วันที่แปดเก้าเนี่ย
ค่ะ
ท่านอาจารย์อาจจะไปถึงหนองคายและก็สปป.ลาว
ข้ามไปฝั่งกระปูนนู่นน่ะ
เออไปเวียงจันทร์วังเวียงนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้
เอฟ ซี ที่อยู่อยู่ลาวนะเวียงจันทร์นะวังเวียง
อืม
ก็สามารถจองคิวได้
อ่า
เอฟซี ที่อยู่อุดรหนองคายนะครับก็จองคิวได้เหมือนกัน
จ้า ค่ะ ค่ะ อ่า
นะติดต่อมาเดี๋ยวป๋าจะดูว่าถ้ามันผ่านในเส้นทางแล้วสามารถแวะไปให้ได้เนี่ยก็จะไปให้
ค่ะ ตาโตขึ้นโพสต์ ไลน์ ไอ ดี ของป๋าไว้ให้
อ่า นะ
อ่า
อ่านี่แหละ
มา
แล้วก็เราก็เจอกันนะกิจกรรมโอ้โหเต็มเต็มเอียดอะจนถึงกลางเดือนกุมภานั่นแหละ
เต็มอ่ะ full option
เต็ม นี่กำลังสมองในช่วงนี้เบลอร์ เพราะว่าลำดับวันไม่ไม่ค่อยถูกเลย
อ่างานเยอะงานเยอะจริงๆเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าอยากช่วยลูกศิษย์ให้ได้มากๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย
อ่า งานเยอะเยอะ ก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่าก่อนมีนา
อืม ใช่
จำได้ไหมอาจารย์พยายามย้ำแล้วว่าอะไรที่อาจารย์ทำให้เนี่ยอาจารย์พยายามจะทำให้มันก่อนมีนา
มีนาจะหลังจากมีนาไปแล้วเนี่ยโหไม่อยากคิด
เออก็จะ เออไม่อยากคิดมันก็จะมันก็จะเข้าสู่ดาวสี่เต็มที่เข้าสู่ยุคเก้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
งั้น อืมค่ะ
อะไรที่มันควรจะแก้ง่ายๆมันก็จะแก้ยากขึ้นไป
งั้นเราก็รีบมาฉีดวัคซีนฮวงจุ้ย
อ่า
อ่า ป้องกันสิ่งเลวร้ายนั่นกันไปละกัน
ได้ อ่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายด้วยเรื่องของน้ำมนต์
อ่ะ น้ำมนต์นะไปฟังจากปากท่านอาจารย์แล้วก็รายละเอียดจากท่านอาจารย์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะวันนี้ป๋ากระตาโตลาไปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันที่ยี่สิบสองอ่ะ จะเอายี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง ไม่วันไหนวันมีฝึกวิชา
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ไม่อาจารย์จะให้ทั้งสองวันอ่ะวันที่ วันที่ เอ่อ ปู่บุญส่งมา แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด อาจารย์อยากให้เขาอาบน้ำมนต์อโหสิกรรม คืองี้น้ำมนต์อโหสิกรรมเนี่ยมันจะมีมันจะมีประเด็นอยู่ที่ว่าบางทีเจ้ากรรมนายเวรบาง บางคนอ่ะ มันดื้อมาก มันไม่ยอม ทีนี้มันจะต้องเป็นผู้ที่ มีมีบารมี บุญบารมีสูงพอที่จะจะปัดแทนนะ ก็จะทำน้ำมนต์ตัวนี้ไว้ให้ ซึ่งเวลาที่อาบเนี่ย ก็จะให้ภาวนาคำว่า อโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมไปจนกระทั่งอาบเสร็จ เป็นเฉพาะเลยเฉพาะ ปัด เวรกรรมแบบไอ้ประเภทแบบหนักหนาสาหัส ซึ่งหานะหายาก คือเราต้องอาศัยบารมีพระปู่ใหญ่ ท่านก็ ต่อรองต่อรองได้หมดแต่ว่าโอกาสปกติท่านจะไม่ไปปัดให้ใครไง แต่นี่ท่านมาบอกบอกว่าอ่ะอันเนี้ยทำไม่ให้เพราะว่าเห็นว่ามัน มันจะมีประเด็นกลียุคอะไรต่างๆที่ที่บอกว่ามีวิกฤต เพราะฉะนั้น เป็น ถือว่าเป็นวาสนาเราก็เลือกเอาเฉพาะเนี่ย ใครที่ไป ฝึกวิชา ใครที่ไปไหว้ตรุษจีน ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีบ่อยๆแต่ว่าก็ทำให้ มีโอกาสก็จะทำให้ ดีไหม
เพราะฉะนั้นของ
คือคืออาบได้บ่อยอ่ะดีเพราะว่ากรรมนะกรรมเนี่ยถ้ายังควบคุมตัวเองไม่ได้ยังควบคุมใจตัวเองไม่ได้ความประพฤติตัวเองไม่ได้ มันมีกรรมทุกวัน แค่ไปคิด
ไม่ดีก็
เออแค่คิดไม่ดีแค่ไปหืออือคนอื่นเขาอะไรเงี้ย แม้กระทั่งพูดพูด ก้าวก้าวล่วงก็ก็เป็นแล้ว
อุ้ยต้องมองมา
มึงผสมน้ำอาบเลยนะทุกวันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยของของเขานี่เขาให้เขาแช่เลย
เดี๋ยวกูเตรียมให้ขวดหนึ่งผสมอาบทุกวันเลย
เออให้เขาแช่เลย